ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย มีหินสีม่วงใสก้อนหนึ่ง ที่ผู้คนเชื่อว่า มันสามารถปกป้องใจให้สงบจากทุกพายุอารมณ์ ที่มาของชื่อ Amethyst ชื่อนี้ถือกำเนิดขึ้นจากภาษากรีกโบราณ Amethystos อันมีความหมายว่า ไม่เมา ย้อนไปในประวัติศาสตร์ในอารยธรรมกรีก โรมันและอียิปต์โบราณ หินสีม่วงชวนหลงไหลนี้เป็นที่เลื่อมใสว่ามีคุณสมบัติพิเศษ ช่วยป้องกันความหลงไหล มึนเมา และคงไว้ซึ่งสภาวะจิตใจที่สงบและมั่นคง แต่แท้จริงแล้ว แก่นแท้แห่งพลังของอเมทิสต์ไม่ได้อยู่ที่การเป็นเกราะป้องกันจากสิ่งเร้าภายนอก หากแต่อยู่ที่การเป็นเครื่องเตือนใจอันทรงคุณค่า เพื่อให้เราตระหนักรู้และควบคุมจิตใจตนเองได้ สีม่วงของ Amethyst ไม่ใช่แค่ความงาม แต่มันคือสีแห่งปัญญาที่นำทาง ความศรัทธาที่ไม่หวั่นไหว และความเข้าใจในตัวเองที่เติบโตเมื่อคุณสวมใส่ใกล้หัวใจ พลังงานอันบริสุทธิ์ของมันจะค่อยๆแผ่ซ่าน ปลอบประโลมทุกความกังวล เป็นเสมือนอ้อมกอดจากธรรมชาติ ที่คอยเติมเต็มและเยียวยาจิตใจคุณในทุกวัน Amethyst ถูกใช้ในพิธีภาวนาเพื่อเชื่อมต่อกับจักระที่ หก จุดแห่งปัญญา และการมองเห็นสิ่งที่อยู่เหนือความกลัว หินกับราศี Amethyst ไม่ใช่แค่หินสวยงาม แต่คือเพื่อนแท้ที่เข้าใจจิตใจคุณ โดยเฉพาะผู้ที่เกิดในราศีมีนและราศีกุมภ์ หินชนิดนี้จะช่วยปรับสมดุลระหว่างความรู้สึกและเหตุผล เป็นเกราะปกป้องหัวใจที่อ่อนไหว ให้เติบโตอย่างเข้มแข็ง สัมผัสพลังแห่งความสงบที่มาพร้อมความกล้าหาญ เพื่อให้คุณได้อ่อนโยน แต่ไม่อ่อนแอ Amethyst ไม่ใช่แค่เครื่องราง แต่มันคือกระจกสะท้อนความสงบที่ซ่อนอยู่ในใจ เตือนให้เราหยุด และหายใจช้าๆ ก่อนจะเริ่มต้นใหม่ ด้วยใจที่สงบกว่าเดิม การดูแลรักษาหิน ล้างด้วยน้ำสะอาด หรือใช้น้ำเกลืออ่อนๆ ชาร์จพลังด้วยแสงจันทร์ โดยเฉพาะคืนพระจันทร์เต็มดวง และตั้งเจตนาเบาๆในใจว่า ขอให้พลังของอเมทิสต์ปกป้อง และนำพาความสงบมาสู่ใจฉัน เครื่องประดับ Amethyst หินอเมทิสต์ไม่ได้งดงามแค่ในรูปของผลึกธรรมชาติที่ส่องประกายยามต้องแสง แต่มันยังงดงามยิ่งขึ้นเมื่อกลายเป็นเครื่องประดับที่รังสรรค์อย่างประณีต ไม่ว่าจะเป็นแหวน สร้อย ต่างหู หรือจี้ ที่คุณสามารถสวมใส่ได้ทุกวัน อเมทิสต์จะเป็นดั่งเครื่องเตือนใจอันอ่อนโยนว่า ความสงบสุขภายใน อยู่ใกล้กว่าที่คุณคิดเสมอ ปลดปล่อยความกังวล สัมผัสความผ่อนคลาย ให้อเมทิสต์เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ความสมดุลในชีวิตคุณ
Amethyst หินที่งดงามทั้งภายนอกและภายใน
ไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อโชคลาภหรือความสวยงาม แต่มันคือกระจก สะท้อนพลังใจของเราเอง ในวันที่ใจสับสน ให้มองดูหินสีม่วงนี้ แล้วเตือนตัวเองว่า ความสงบไม่เคยหายไปไหน มันยังอยู่ในใจเราเสมอ และนี่คือ Amethyst หินแห่งจิตใจสงบ และการปกป้อง พบกันใหม่ใน Lucky Stone Series EP สี่ หินแห่งแสงอาทิตย์และพลังบวก ที่พร้อมจะจุดประกายหัวใจของคุณ สวัสดีค่ะ